กอดคอรวมเป็นรวมตายจนหัวงอ แบ่งปันเรื่องราวมากมายต่อจากนี้ รวมสุขรวมทุกข์รวมฝัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกัน ตราบจนถึงวันนั้น จวบจนชีวาวาย
มนุษย์สร้างขึ้น
ผลกระทบ
ผลกระทบ จากการลาดตระเวนมาในพื้นที่ ราบลุ่มไม่ใช่ราบลุ่มพื้นที่ราบ ก็ อย่างที่เห็นตามนี้เลย
ตามภาพใช้ไหม
ตามภาพฉาย
ทางยนต์ลงคลองเลย
ตรงนี้ไม่มีสัญญาณเปลี่ยนที่
ตามที่เห็น
เปลี่ยนที่เลยสัญญาณไม่มี